ครับพี่น้องผมย่างกลับ เป็นไงโอ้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  อุ้ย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 โอ้
เอา คันเบ็ดอ่อนหมดเลย เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ส่งคือพี่น้องส่งคืออยู่ครับ ส่งคือพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นท่วงครับผมเมื่อกี้นี่เสียงนกอยู่นี่โอ้นี่พี่น้องผม ไก่พื้นนบนบอยู่นี่ครับ นี่ เบิ่งใส่นั่นนั่นโดดพี่น้องโดด โดด ช่อนหรือดุก โอ้ช่อนสวยๆพี่น้อง ใส่งามๆมาครับผมพี่น้องมานี่
อุ่นเขาอุ่นเขาพี่น้อง
อุ่นเขาบ่
อุ่นเขาแบบ อันนี้บ่ได้อุ่นเขามากครับมาแต่เว้นโพด
มาแต่เว้นบ่ได้เขาอุ่นมา
บ่ได้เขาอุ่นมา
ก็เลยบ่ต้องมาอุ่นเอา กบหรือเขียบบักกิ๊ก เขียบบักกิ๊กบ่
ค่าจอกเลย
ใส่ยังไงเลยครับผม
ใหญ่
โอ้ ประมาณ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้พามาเลาะทงกว้างอยู่แล้วครับผม ทงหน้าปลาผือนะครับเนาะ มากับทีมงานหลายคนนะครับ สี่หาคนพุ่นละ แยกย้ายกันไปหาปักเบ็ดนะครับเนาะก่อนแต่ค่ำจะมืด นะครับบรรยากาศรอบๆครับผม วันนี้ก็มาลงแย่แมงจีซอนคือเก่าครับ แย่แมงจีซอนเนาะ ช่วงหน้าหนาวนี่ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ว่ามาซ้ำไม้เก่านี่รู้สึกหมองไส้จะหน่อยครับผม น้ำลดลงตลอดเนาะ ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยมื้อนี้ ติดตามรับชมกันครับว่าที่ <laughs> ออกหัวออกก้อยนะครับเนาะ ว่าสิมูหรือจา <laughs> เบ็ดยังปักว่าได้แล้วจ้ะครับ กลับมา หม่องพักก่อนนะครับเนาะ กลับมาก่อนหมู่ก่อนทีมงาน เพราะว่า หม่องไส้ว่าหลายครับ นาปรังเขาเจ้าก็ยังพึ่ง วานเสร็จไปใหม่ๆนะครับเนาะยังว่าแถวน้ำเขา ปล่อยน้ำเขา ในการได้ครับนี่ ครับผมพี่น้อง <laughs> เริ่มจะมืดแล้วครับผม ปักเบ็ดก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ <laughs> เหลือเบ็ดประมาณ30ครับ เป็นยังไงเนาะรุ่นกันมือแรงไปแล้วครับผม ใส่เบ็ดไป เบ็ดเอามา60ครับ ใส่ไปแค่30หลังนะครับเนาะ บ่มีหม่องใส่ครับเอา พอได้อยากได้กินทำหมานกับหมานคือเก่าครับผม เอารุ่นน้ำกันครับผม มาแล้วครับผมโอ้ถือเบ็ดมาพูละกำสองกำ เอาคือว่าเบิดหม่องใส่
เบิดหม่องใส่มันจักมีบ่วงมีกับเขาเจ้าครับ
อ๋อ เอาย่างไปแหม ลองไปเบิ่ง
เบ็ดบ่
เออ เอาเบิ่งครับพี่น้องผมย่างกลับ เป็นจั่งใด โอ้ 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 อุ้ย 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 อุ้ย
เอา โอ้ คันเบ็ดอ่อนเบิดเลย เอาขึ้น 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 เอาขึ้น
ส่งคือพี่น้อง ส่งคืออยู่ครับ ส่งคือพี่น้อง เห็นบ่ตัวปลาน่ะ
ปลาน้ำขุ่นเป็นสีขาวเนาะ
ปลาเผือกครับผม ปลาเผือก
นั่น นั่น
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง หลังนั้นก็เอาพี่น้อง เอาแล้ว
เอ้ย เอ้ย
เป็นจังไดล่ะครับ
เอ้ย ค้อนขายบักม่วงบ่ครับ โอ้ ตัวนี้
เราเตือนคุณแล้ว
ค้อนขายบักม่วงบ่ครับพี่น้อง
เราเตือนคุณแล้ว
นี่แต่ย่างไก่พี่น้องมายังไงกินเนาะครับเนาะ
ขอหน่อย เออ แต้มแรกพี่น้อง แต้มแรก แหกมันแล้วครับ
ของเพิ่นครับนี่ เอา
โอ้ เพิ่นเอาแต้มสองมาให้พี่น้อง ต่อเนื่องเลยครับ ช็อตต่อเนื่อง <laughs> ขอหน่อยตัวนึงครับ เอา กินแต่หัวเว้นนะครับเนาะ โอ้ ว่าสิบ่ยามได้ตอนแรก มันใส่สิได้ย่างรอบเบิ่งจักรอบแล้วตัวนี้
เว้าเรื่องใหม่ไปแล้ว
ครับผม พี่น้อง เพิ่นท้วงครับผมเมื่อกี้นี่ ไอ้เสียงทิศ ไอ้เสียงทิศเพิ่นท้วง ว่าอยู่แถวนี้แหละว่าซั่น ใส่หลังใด
พู้นเด้ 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 เพียงแบบนี้คือ
ผือนบๆอยู่นี่ โอ้ นี่พี่น้องผม ไก่ผือนบๆอยู่นี่ครับ นี่ เบิ่งใส่ นั่น นั่น โดดพี่น้อง โดด โดด โอ้ น้ำลงนะครับ ข้างใต้แปน ปลาตัวสวยครับผม ใส่กำลังสวยเลย เอา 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 สองแต้ม สองแต้มแล้วครับผมพี่น้อง
ไอ้เสียงทิศอดบ่ได้ครับ
<laughs> ไอ้เสียงทิศต้องแกมแล้วครับบัดนี้ <laughs> เห็นบ่ บอก เราเตือนคุณแล้ว
เตือนคุณแล้ว
เอาครับผม เก็บปลากันครับ หลังนี้ก็เอาพี่น้องผม ดูใส่ โอ้ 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 สวยคือกันครับผม รุ่นปน <laughs> รุ่นปนครับ รุ่นปน ของดีดีเด้ ปลาน้ำขุ่นครับผมพี่น้อง ตัวขาวอกลวกเลยครับ แต้มที่สาม ที่สี่แล้วครับผม เก็บปลาครับ เที่ยวย่างกลับกระโดนแล้วครับผมพี่น้อง ใส่ในร่องน้ำนะครับเนาะ ร่องน้ำชลประทานนี่แหละครับผม โอ้ ใส่สวยอยู่ครับผม ใส่สวย ใส่สวย ปลายคันเปียกๆเลย โอ้ อยู่ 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 พ่ออยู่ อยู่ โอ้ พี่น้องผม สวยๆ ครับผมตัวนี้ สวยๆ เลยครับ สวยๆ เลย ปลาน้ำใสนะครับนี่ โอ้ แต้มนี่ได้การเลยครับ ครับผม เก็บปลากันครับ เก็บปลาก่อน โอ้ นี่ครับผม แต้มนี่สวยๆ เลยครับ ไม่ต้องถามหาถุงเขียวเลย <laughs> ได้การเลยครับผม กับเบ็ด <laughs> เสียบเบ็ดยังไม่ได้เบิดเลยครับผมพี่น้อง เสียบไปมันหม่องใส่มันหน่อยครับมื้อนี้ หาใส่นำฮ่องนำคลอง ปกติบ่ค่อยใส่นะครับ ตามคลองเนาะ เพราะว่าปลาน้อย ปลาเสี้ยมจะหล่อน แต่กินเหยื่อหมดก่อนนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มัน <laughs> บ่มีหม่องใส่อีหลีครับมื้อนี้ จะเป็นต้องใส่ตามคลองนะครับเนาะ แต่ก็ไคแน่ ต้องคืออยู่ครับ มีแต้มมีผลงานอยู่ เอาลุ้นกันต่อไปครับผม เตรียมตัว เตรียมตัวไปรอเบิ่งจักเที่ยวครับ หาแนวกินแลงครับพี่น้องบัดนี้ นี่แหละครับ
พี่น้อง
เป็นจังใด ไปลุ้นนำกัน
เป็นตะม่วนอยู่เด้อพี่น้อง
<laughs> เพิ่นท่วงเบ็ดแล้วครับพี่น้อง ว่าปลาถืกเบ็ดว่าซั่น นำเบิ่งดู เป็นจังใด หลังใด คือเห็นตะหล่อนเสียบเหยื่อบ่ ฮะ เอ้า ได้การเถอะวะ โอ้ หลังนี้จมเลยพี่น้อง บ่รู้ปลาอยู่ไส
เบิ่งคันเบ็ดครับ
โอ้ โอ้ล่ะ ใส่สวยพี่น้อง ใส่สวย มาแล้วครับผม แต้มแรกรอบนี้ครับ กดดันแล้วพี่น้อง ไอ้เสียงทิดกดดันแล้วครับ อีสานเลาะทุ่ง เอา งานหมานครับมื้อนี้ โอ้ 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 เดี๋ยวนะครับเด้อ เดี๋ยวจับถนัดถนัดก่อน ครับ ปลาในห้องน้ำนะครับเนาะ มันมีแต่จอกครับที่เหลือนะ มีหม่องโล่งๆ อยู่แถวนี้แหละครับ ประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับเนาะ เอา แต้มแรกครับผม หลังนี้ส่งดึงๆ พี่น้อง ใช้หล่อนซื่อๆ หรอวะ เอา ปลาค่อน้อย ไปแล้ว ไปแล้ว หลุดแล้ว
หลุดแล้วมันบ่
หลุดแล้ว มันของหญ้า ของหญ้าหลุดจ้อย มันขั้นนี้พี่น้อง ปลายเบ็ดเปียกเอเล่เลยครับ น่าจะอยู่อยู่นะครับเนาะ เบิ่งครับ โอ้ พี่น้องผม นะครับ ใส่สวยๆ อยู่ครับผม ใส่สวยๆ อยู่ โอ้ ปลาจากจ่อยจากผอมอยู่ครับ โอ้ หัวโต <laughs> ตัวนี้หัวโตพี่น้อง ใส่ปลาอดอาหาร <laughs> โอ้ ปล่อยครับผมตัวนี้ เอา ลงน้ำไปครับ ไป นี่นะครับ โอ้ จ่อยคักโพดพี่น้อง เพราะว่าเป็นคลองน้ำเขาเจ้าสูบกินปลาตอนหว่านข้าวนะครับเนาะ แล้วก็ปลายังบ่ทันถืกน้ำใหม่ครับผม นี่ออกมา ที่ซ่อนตัวหนึ่งลอยยังดิ่งอยู่ <laughs> กลางน้ำครับ หลังนี่ก็คันเปียกพี่น้อง เบิ่งกันครับ เบิ่งกันพี่น้อง ปลาอะไร โอ้ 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 ช่อนน้อย ช่อนป๊อกพี่น้อง <laughs> อุ่นปน <laughs> อุ่นปนใสครับผม ปลาเที่ยว <laughs> รอบแรกนะครับ ประมาณโลหนึ่งนะครับเนาะ เที่ยวนี้มีแต่ปลาค่อน้อยพี่น้อง ปลาค่อน้อยจะส่วนหลายนะครับเนาะ นะครับ <laughs> หลายตัวอยู่แต่ว่าเป็นลูกน้อยครับผม <laughs> บ่เป็นหยัง เก็บสะสมไปนะครับเนาะ กว่าจะถึงพรุ่งนี้เช้า เอา ก็ได้เวลาร่วมพ้นเฮ็ดหยังอยากเนาะ กินข้าวครับผมมื้อนี้ ได้เมนูหยังมื้อนี้ นะครับ ใส่สวยอยู่ครับผม ปลาน้ำในห้องเนาะ ทั้งตัวก็หัวโป หัวโปก็ปล่อยไปครับ โอ้ ส่วนมากเห็นแต่ลูกครับผม ลูกน้อยเลย หลายเลย เก็บสะสมไปครับ มื้อเช้าจั่งว่ากันใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวกินข้าวแลงแล้วก็อาจจะพักผ่อน แล้วก็มื้อเช้าจั่งกู้ทีเดียวก็บ่แน่นะครับ <laughs> เราเบิ่งผลงานทีมงานครับผม ประมาณ 2 โลได้อยู่ครับ มาครับผมพี่น้องมื้อนี้
<laughs> อุ่นข้าว อุ่นข้าวพี่น้อง
อุ่นข้าวบ่
อุ่นข้าวแบบ อันนี้บ่ได้อุ่นข้าวมาครับ มาแต่เว็นโพด
มาแต่เว็นบ่ได้ข้าวอุ่นมา
บ่ได้ข้าวอุ่นมา
ก็เลยบ่ต้องมาอุ่นเอา
กินแบบพื้นบ้านนี่แหละ
นี่แหละครับผม แล้วแต่สูตรไผสูตรมันครับ
สูตรใครก็สูตร
เมนูมื้อนี้ก็ตำบักหุ่ง ต้มปลาครับผมพี่น้อง กินนำกันครับผม โอ้ ได้การอยู่
ผู้ใดบอกให้เอาบัดเอาคือไปจั่งซั่นบัด
บ่
พากันต้มปลากิน ปลาอีหยังล่ะครับพี่น้อง
ปลาช่อน ปลาช่อน
คอล้วนๆ คอล้วน
ยกสอง
เข็งสอง
ปลาลี่เห็นบ่ บ้านข้อยเอิ้นปลาลี่เด้ มันซ่อนลี่เด้
<coughs> นี่ครับเด้อ มื้อนี้
ปลาค่อ
กินนำกันครับผม
ยอดเลย ช้อนก็บ่ปรุงหรอกพ่อพี่น้อง
ข้าจอกมันเลยดัง
กบ กบหรือเขียดบักจิก มันเขียดบักจิกบ่
จอกบ่
ข้าจอกมันเลยดัง
นี่ดังจอมติ
คิดค่อยยาวเลย
เออ โอ้ มันจะเจ็บนะ
สองหลังหนึ่งใส่หั่นปลามาเฝ้าเบ็ดบ่กินว่ะ
ปลาหยังเฮ็ด
ปลาค่อ
ตัวส่ำใด
โอ้ ใหญ่เติบอยู่เด้ คนยินอยู่
บ่
เมนูมื้อนี้
แต่ยังว่าบ่ทันหิวเนาะ เอาน้อง นั่งดี
ปูพูน
เกือบนี่ไหม
ปูพูน
เอาโอเค นั่งดีๆ กินแซ่บๆ โดนๆ ยังไปได้ไหม กินข้าวกินฟังได้ไหม
ใช่มากมากเลย
มาแม่นดอกหลังนั้น ของผู้ชายขายน้ำ <laughs> ดึงนุบๆ แล้วครับ เสียงไหน เสียบค่อยๆ นี่ก็ยังแน่นแท้ โอ้ ดุกบ่ เอ้า ปลาดุกพี่น้อง <laughs> เป็นปลาดุกเฉยครับผม รอบดึกเนาะ ปลาหนังเริ่มขึ้นแล้วครับผม หลังนี่ก็โดนคือกัน
เอาอีกแล้วพี่น้องบัดนี้
ช่อนน้อยบ่
เอาครับบัดนี้
เห็นโดดอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้ ช่อนเล็กครับ ช่อนเล็ก
เออ เอาละครับ เก็บแต้มไปแล้วครับผม สองแต้มสองแล้ว มันก็จะบ่อยู่ คือสิบ่อยู่ เออ เบ็ดแบบใด <laughs> ครับ ปลาอะไร ช่อนน้อย พี่น้อง โอ้ มาเลาะยามเบ็ดนำเพิ่นครับ เป็นยังไง ช่อนหรือดุก โอ้ ช่อนสวยๆ พี่น้อง ไซส์งามๆ นี่แหละครับ ได้จังซี่นี่ สี่โตห้าโตก็โลแล้วครับผม สะสมแต้มไป
เอาละพี่น้อง บัดนี้ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว บัดนี้
โอ้ รอบเช้าพี่น้อง <laughs> ช่อนน้อย ช่อนน้อย มีแต่ใส่นี่เลยครับ รอบเช้าๆ นี่ ปลาค่อน้อยนะครับเนาะ <laughs> ปลาค่อน้อยสองสามโตพี่น้อง โอ้ เป็นนะครับ รอบเช้า เบิดเบ็ดแล้ว เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับผม พร้อมกับทีมงานนะครับเนาะ ว่าเพิ่นได้บ่ ฝนก็รินแล้วพี่น้อง <laughs> ทีมงานยังมาบ่ได้ครบอยู่ครับผม ฝนเริ่มรินเริ่มปล่อยแล้ว มาแล้วครับผม ทีมงานเซียนใหญ่ โอ้นะครับ ถุงผ้าก็ส่งตึงๆ
หายันใส่กระปาก
ได้อยู่นะ
มีแต่ใส่ใหญ่เลยวะ ปลา
สองตายสาม
โอ้ คู่โล
นี่แหละเพิ่นได้มาขึ้นรุ่นนี้แหละ สามสี่ตัวเนาะ
ปลามันหกเนาะ ของ ตอนรอบเช้า ผลงานครับผม ผลงาน โอ้ อันนี้ เอ้ย พี่น้อง ใส่ใหญ่เลยครับผม
ใหญ่ๆ
โอ้ ตอนนั้น 7-8 ขีดอยู่ ประมาณ
17,000 ไป
ฮะ
17,000 6 โลกว่า ผมว่า 7 กว่า
มาตรฐานอยู่กว่าตาสั่ง
<laughs> สั่งอ่อนหรือสั่งแข็ง
ปลามันสูงงาม
เออ ปลาตัวงามเด้
โอ้ย 7 กว่าไป
เอา
หลายใจตาสั่ง
นี่ละ ประมาณนี้ละ
ประมาณนี้
6 7 8 ปลาตัวงามดี บ่สู้ทั้งพี่ดอก เป็นซาวปลาก็ดี โอ้ย ครับผมพี่น้อง 2 โลได้อยู่ครับผม แต่ว่ามีแต่ลูกมัน 2 โลกว่า 3 โลนะ โอ้ ผลงานรอบเช้าพี่น้อง จักไร่ สอง โอ้ ใครแน่อยู่ซั่น ได้ค่ากู้คืนอยู่ <laughs> ได้อยู่ โลกว่าอยู่
ปลากะทิวังโลนะครับ
นี่นะครับผม ผู้หมานผู้บ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ได้ไปถืกหม่องเนาะครับเนาะ โอ้ ไปถืกหม่องก็สิหมานแหน่จักหน่อย บรรยากาศท่งๆ พี่น้อง พุ้นละ เข้าน้ำเข้านารอบต่อไปพุ้นละครับผม ยังพ้อกันใหม่วะนี่ นาปรังทางนี้ นอกจากที่ว่าสิไปทางอื่นเด้อ <laughs>
เดี๋ยวมาใส่ง่ายผู้บัด
นี่แหละครับผมบรรยากาศ
งาเปียกงา
บ้านนอกครับ หาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหมานมื้อบ่
ไถไฮ่ไถนา เขาเจ้าไถนาไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมพี่น้อง พอได้อยากได้กินทุกผู้ทุกคนอยู่ดอก
ไป
ขอลาไปก่อนคือเก่าครับ สวัสดีครับ